แล้วบังเอิญว่าพอมานั่งอยู่ แล้วมีหน้าของอาต้อยเศรษฐา ขึ้นมาตอนที่แบบว่าเขามีโชว์อยู่
อ๋อ
แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ คืนนี้เราเรามานั่งอยู่ตรงจุดที่ไม่มีไม่มีคนเหล่านี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งแบบแต่ละท่านเนี่ยผมก็ร่วมงานมาแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะที่อยู่ในเอ่ออยู่ในวงการบันเทิงเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พอมันขึ้นไปมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันจุกๆอ่ะมันแบบโหมันแบบมันแล้วเราไม่เคยพูดถึงพี่ไก่เลย เราไม่เคยขอบคุณเขาในเวทีไหนๆเลย เราจะขอบคุณช่องสามเราขอบคุณแบบคนนั้นคนนี้ขอบคุณหลายคนแต่เราไม่เคยขอบคุณคนที่เขาชวนเรามาเป็นพิธีกรเลยอะไรเงี้ยก็คือเลยถือโอกาสในวันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสขอบคุณพี่ไก่ เรื่องหมาเหรอ ก็มันฉี่ใส่มือวันนี้ไงก็เลยได้รางวัลนี้ด้วยไง
อ๋อ
นะฮะถือว่าให้โชคให้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา
ทุกวันนี้ก็ต้องปรึกษาจิตแพทย์นะฮะก็ต้องคุยกับจิตแพทย์เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่มันจำเป็นที่ต้องต้องเอ่อระบายออกไปหาเขาบ้างอะไรเงี้ย
กลัวมันสะสมไหมพี่ หลายปัญหาเข้ามา
กลัวเพราะว่าเพราะว่าจิตแพทย์เนี่ยก็ก็ก็คือตอนแรกเราคิดเราเก่ง เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราแกะได้ เราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณหมอก็บอกไม่ใช่นะคุณหนุ่มเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสัมภาษณ์มาเนี่ยไม่ว่าคนนั้นก็ใช้วิธีนี้ในการยิงคนเผาบ้านฆ่ากันตบตีน้ำกรดสาดหน้ามันจะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะไม่เคยด่าอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าจะทำแบบนี้ วันหนึ่งถ้าคุณโกรธมากๆคุณทะเลาะกับใครมันจะไปหยิบไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยสิ่งที่เราแบบเก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ยแล้วเปิดออกมาแล้วอาจจะเอามาใช้ก็ได้
ค่ะ ทุกคนมองว่าสมมงมาก
เอาจริงๆนะแบบว่าจะร้องไห้เมื่อกี้ คือขึ้นไปแล้วบอกว่าไม่ไม่ไม่เคยมีความรู้สึกอะไรแบบนี้เลย เพราะว่าไปขึ้นมาหลาย ๆ เวทีอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยพอมาแบบเวทีนี้มันมันเหมือนแบบว่า คือเราเตรียมในใจอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะเราจะพูดเราจะขอบคุณใครบ้าง แล้วบังเอิญว่าพอมานั่งอยู่ แล้วมีหน้าของอาต้อยเศรษฐา ขึ้นมาตอนที่แบบว่าเขามีโชว์อยู่ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบ คืนนี้เราเรามานั่งอยู่ตรงจุดที่ไม่มีไม่มีคนเหล่านี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งแบบแต่ละท่านเนี่ยผมก็ร่วมงานมาแทบจะทั้งหมดเลยนะฮะที่อยู่ในเอ่ออยู่ในวงการบันเทิงเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พอมันขึ้นไปมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันจุกๆอ่ะมันแบบโหมันแบบมันแล้วเราไม่เคยพูดถึงพี่ไก่เลย
อืม
เราไม่เคยขอบคุณเขาในเวทีไหนๆเลย เราจะขอบคุณช่องสามเราขอบคุณแบบคนนั้นคนนี้ขอบคุณหลายคนแต่เราไม่เคยขอบคุณคนที่เขาชวนเรามาเป็นพิธีกรเลยอะไรเงี้ยก็คือเลยถือโอกาสในวันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสขอบคุณพี่ไก่
พี่หนุ่มครับ เส้นทางจาก จากคำบุลลีที่เขาบอกว่าดารามาเป็นพิธีกร อะไรอย่างงี้ สุดท้ายพี่หนุ่มมาเวียน มามีวันนี้แล้ว
คือคือมัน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 ก็เป็นธรรมดาแหละครับ เพราะว่าเอ่อ ทุกคนเขาก็จะมองว่าความเฉพาะด้านความเฉพาะทางของแต่ละบุคคลมันอาจจะแตกต่างกันไป แต่ผมเองเนี่ยก็อยากจะอยากจะเป็นเอ่อตัวแทนของของของเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอะความตั้งใจนะครับแล้วก็อยากให้แบบน้องๆที่หรือว่าคนอื่นๆที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมาในแนวทางนี้แล้วฉันจะกลับไปเป็นแนวทางอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ไม่อยากให้มองแบบนั้น
อืม
นะครับเอ่อผมเองเนี่ยเคยถึงขั้นที่ว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบผู้ประกาศข่าวหรอกมันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่สื่อหรอกก็มันก็แค่แบบนักแสดงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคือพอมาวันนี้มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าความตั้งใจเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าปัจจุบันเนี้ยเอ่อเอ่อโลกมันเปิดกว้างนะครับผมเชื่อว่าเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในแต่ละบริบทมันสามารถพลิกแพลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้
อืม การทำงานตรงนี้มันต้องรับแรงกดดันจากหลายๆภาคส่วนเนี่ยเป็นไงกับการทำงานตรงนี้หมด
อย่างพี่หนุ่ม
โอ้โหก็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 แน่นอนก็ต้องต้องแต่ละวันก็ต้องเจออะไรไม่รู้คือมีทั้งมีทั้งคนที่รักแล้วก็มีคนที่เกลียดเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราทำงานสมมติอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นรายการโหนกระแสมันมีคนที่ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ที่มันมันมันไม่สามารถที่จะแบบเอ่อปฏิเสธได้นะว่ามันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบและพอใจเราด้วยอยู่แล้ว
อย่างอย่างพี่หนุ่มเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรในยุคนี้ที่มีกระแสมากบาร์สูงขึ้นทุกวันเลยค่ะในการทำงาน เรากดดันตัวเองหรือว่าตั้งตั้งใจยังไงบ้างในการที่ทำงานแต่ละวัน
คือถามถามว่ากดดันตัวเองไหมไม่ได้กดดันตัวเองเลยนะครับแต่ว่าเอ่อแค่แค่แค่รู้สึกว่าเรามีส่วนหนึ่งที่คิดเหมือนกับว่าเออบางครั้งเราก็แบกความคาดหวังของคนเอาไว้เยอะเหมือนกันบางครั้งเขาก็อยากให้เราทำแบบนี้อยากให้เราทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไม่เป็นกลางทำแบบนี้ทำไมไม่นำเสนอฝั่งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็แค่คิดบวกนะฮะว่าว่าสิ่งที่เขากำลังกำลังต่อว่าเราหรือที่ไม่พอใจเราก็คือแค่ว่าเขาเองเนี่ยเอ่อคาดหวังกับเรา มันมันก็เป็นอะไรที่เราคิดบวกแล้วก็เออเราก็จะสบายใจ
ส่วนหนึ่งอาจจะกลายเป็นต้นแบบของรุ่นน้องๆที่อยากจะเดินมาตามแนวทางพี่หนุ่มด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นอย่างนั้นได้จริงๆก็ก็จะดีใจมากนะครับเพราะผมเองก็อยากให้แบบน้องๆแบบเอ่อที่กำลังจะมาเป็นพิธีกรหรือมาทำข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยได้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 แบบเอ่อเอ่อเดินเข้ามาสู่วงการนี้อะไรเงี้ยจะได้แบบมีบุคลากรเพิ่มขึ้นมาก
ขออนุญาตถามเรื่องเมื่อเช้านิดนึง
ๆครับ
มีเรื่อง
<laughs> สุดสุดท้ายต้องต้องพาไปเลี้ยง
น้องมงน้องหมา
เรื่องหมาเหรอก็มันฉี่ใส่มือวันนี้ไงก็เลยได้รางวัลนี้ด้วยไง
โอ้
อ๋อ
ถือว่าให้โชคให้โชคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ก็โอ้
เจ้าของ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คือแบบว่าคือคือก็คือจับจับเขาอยู่เงี้ยเขากำลังเดินกำลังจะย้ายเขาให้มาอยู่ในผ้าแล้วเขาก็ฉี่เลยอะไรเงี้ยก็ฉี่ใส่มือก็แล้วก็ฉี่ใส่โต๊ะอะไรเงี้ย
จังหวะนั้นตกใจหรือว่ายังควบคุมเออ
ตกใจ ตกใจแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันคือรายการสดอะไรเงี้ยก็ต้องเอาก็คือหมามันจะฉี่มันก็ต้องฉี่ไปบอกว่าอย่าไปฉี่ไม่ได้แบบอย่าไปฉี่นะมันคงไม่ได้อะไร
ก็เลยต้องเช็ดต้องอะไร
ใช่ใช่ก็เช็ดมันไปอะไรเงี้ยครับ
เจอปัญหาแบบนี้บ่อยไหมพี่หนุ่มที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงเป็นรายการสดอะไรเงี้ย
โอ้ยบ่อยครับก็คือทุกรูปแบบนะฮะทุกรูปแบบที่เจอ
พี่หนุ่มรู้สึกไงหลายคนมองเราเป็นพิธีกรที่ advance สามารถคุยกับสัตว์ได้ ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วก็หมาบูลด็อกครั้งนี้ก็
อา
ไม่
เออน้องหมา
นะไม่หรอกก็คือเขาเขาคงจะแบบล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคือก็โอเคนะคือเป็นพิธีกรที่คุยกับสัตว์ได้ผมผมก็โอเคเพราะมันไม่มีใครคุยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ <chuckles>
เออ
อืม
พี่รู้สึกแบบโกรธหรือน้อยใจว่าคนแบบว่าพูดทั้งกับเจี๊ยบบ้างกับม้าบ้างกับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
รู้สึกแบบเราโกรธไหมเราแบบว่าอะไรอย่างงี้ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่โกรธเลยฮะคือพี่ไม่โกรธเลยเพราะว่าตัวพี่เองเอ่อก็ก็ต้องยอมรับว่าพี่เองเนี่ยไม่เคยเรียนสื่อสารมวลชนไม่เคยเรียนไม่เคยอะไรเรียนรู้พวกนี้ไม่เคยเลยอะไรเงี้ยมันเป็นมวยวัดแล้วก็ต่อยก็ตรงเป้าบ้างไม่ตรงเป้าบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็พอมาวันนี้พอเราเข้ามามาสู่สังเวียนแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำสอนคำสอนก็คือคำต่อว่าของประชาชนที่เขาว่าเรานั่นแหละว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ทำไม่ดีเลยทำอย่างนี้อย่างนี้ เราก็แค่หยิบเอาสิ่งที่เขาว่าเนี่ยมาแก้ไขปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่พี่ไม่เคยไม่เคยมองว่าคนที่ด่าเราแล้วทำให้รู้สึกเสียใจพี่จะเก็บมาแล้วเป็นเป็นแรงผลักดันมากกว่า
อืมพี่หนุ่มอย่างพอทำรายการอย่างนี้มากๆอ่ะสุขภาพเรามันก็จะออกทางหน้าจอว่าเราปวดไมเกรนเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เป็นเป็นเป็น
อย่างนี้มันกลัวไหมว่าระยะยาวหรือว่ามันจะกระทบต่อสภาพจิตใจสภาพร่างกาย
ก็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 ทุกวันนี้ก็ต้องปรึกษาจิตแพทย์
อืมอืมอืม
นะฮะก็ต้องคุยกับจิตแพทย์เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่มันจำเป็นที่ต้องต้องเอ่อระบายออกไปหาเขาบ้างอะไรเงี้ย
อืม
กลัวเพราะว่าเพราะว่าจิตแพทย์เนี่ยก็ก็ก็คือตอนแรกเราคิดเราเก่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราแกะได้เราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยคุณหมอก็บอกไม่ใช่นะคุณหนุ่มเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสัมภาษณ์มาเนี่ยไม่ว่าคนนั้นก็ใช้วิธีนี้ในการยิงคนเผาบ้านฆ่ากันตบตีน้ำกรดสาดหน้ามันจะฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา
อืม
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะไม่เคยด่าอาจจะไม่เคยรู้สึกว่าจะทำแบบนี้วันหนึ่งถ้าคุณโกรธมากๆคุณทะเลาะกับใครมันจะไปหยิบไอ้จิตใต้สำนึกเนี้ย สิ่งที่เราแบบเก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ยแล้วเปิดออกมาแล้วอาจจะเอามาใช้ก็ได้
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเราจำเป็นที่ต้องต้องหาแนวทางในการแบบว่าพยายามปล่อยมันออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้ววิธีบำบัดคืออะไรครับผม
บำบัดเหรอครับก็ก็เอ่อทำอะไรที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นแบบว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบไม่ขับรถก็ขับรถกับเพื่อนกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคืออันนี้ขอโทษนะคือธรรมดาเมื่อก่อนแบบไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์
อา อา
อืมอืม
อะไรเงี้ยวันนี้ก็จะแบบเออดื่มแชมเปญบ้าง
จิบจิบเออ
สิบห้าอา
จิบๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบก็ก็ลองดูก็คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเค
อืม อืม
ต้องไปหาคุณ
มันเบาขึ้นไหมครับพี่หนุ่ม
ฮะ
มันมันเบาขึ้นไหมครับ
อา
มันได้ผลไหมครับ
ปรับมันได้ผล
พี่ได้ผลนะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้กูเครียดกูเครียดจังเลยอะไรเงี้ยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้กูไปจิบละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ก็มันก็มี
เออจริงๆพี่หนุ่มพี่หนุ่มมันต่างมันต่างจากละครไหมเพราะละครมันจะมีวิธีการสลัดออกมาแต่การเป็นผู้ประกาศมันมีวิธีสลัดออกมาไหมครับกลับถึงบ้านเจอพี่เมย์เจอ
หนูเครียดทุกวันเลย
ไม่ไม่ฮะคือคือคือเอ่ออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สลัดไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่มันแบบพอเราสัมภาษณ์มาเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องต้องต้องพยายามแบบลืมแล้วก็เดินไปข้างหน้าให้ได้อะไรเงี้ย
ไม่ continue
ต้องหาคนระบายไหมพี่หนุ่ม หรือว่าต้องไปเจอคุณหมอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ๆ
ก็เนี่ยคุณหมอไปไหวคุณหมอคุณหมอคุณหมอ
เออ เออ
เออ
อืม
ต้องไป ต้องไปเจอบ่อยไหมพี่หนุ่ม หมายถึงว่า
เอ่อของผมนี่ประมาณเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งอ่าฮะก็จะโทรคุยอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วสุขภาพกายล่ะครับ
สุขภาพกาย ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้โอเคครับแข็งแรงก็ก็เอ่อยังฟิตดีอยู่
เออ
อะไร
แต่สุขภาพใจก็คือแข็งแรงเหมือนเดิมนะพี่หนุ่ม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิม
แล้วผมรู้พี่เมย์เหรอ
ระบบหัวใจที่เคยไปตรวจมาแหละครับที่บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ อันไหนนะ อ๋อก็คือจริงๆแล้วก็คือมีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อ่า
นะฮะแต่ว่าณวันนี้ก็ไปไปเช็คแล้วก็พยายามแบบว่าดูแลตัวเองจนกระทั่งตอนนี้มันโอเคละมันก็ไม่ได้แบบว่าผิดจังหวะไม่ได้ไม่ต้องกินยาไม่ต้องอะไรละฮะก็ปกติ ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่หนุ่ม
ใช่ป่ะครับอาจารย์ อ่ามันเกิดพี่มีที่ผ่านมา
ครับ ฮะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
ไม่ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยครับเพราะว่าเราก็แบบว่าเออก็วันเกิดของของเมย์ก็คือเหมือนกับเราก็รู้จักกันมาอยู่กันมานานอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ไม่ได้มีเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ